ปัญหาภัยแล้งรอบที่ 2 โดยการจัดงบประมาณให้ชุมชนที่ได้รับผลกระทบแห่งละ 1 ล้านบาท เพื่อเป็นเงินให้เปล่าในการพัฒนาอาชีพ หรือพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ติดตามได้จากรายงานครับ
เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งที่ทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ต้องประสบปัญหาในการเพาะปลูก โดยเฉพาะได้คาดการณ์ว่าจะเป็นอีกปีที่ประสบปัญหาแล้งหนัก เพราะปริมาณน้ำในเขื่อนมีน้อย จนทำให้รัฐบาลต้องประกาศงดส่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ 26 จังหวัด ลุ่มน้ำแม่กลองและลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ทำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมมาตรการช่วยเหลือภัยแล้งระยะที่ 2 โดยขอจัดสรรงบประมาณกว่า 3,500 ล้านบาท เพื่อจัดสรรให้ชุมชนประสบภัยชุมชนละ 1 ล้านบาท เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในชุมชน หรือพัฒนาอาชีพ
เกษตรกรที่ ได้รับผลกระทบภัยแล้งเนี่ย นะครับ เราจะพยายามให้ช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งไม่เป็นระดับชุมชนไม่ใช่เป็นชุมชนเรานี่ก็คือให้ขอบเขตตำบลเนี่ยเป็นชุมชนแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยให้ชุมชนเขาไปตัดสินใจเองว่าตรงสิ่งที่เขาต้องการในระดับชุมชนเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะ
สำหรับหลักการเบื้องต้นกรมส่งเสริมการเกษตรจะลงพื้นที่สำรวจชุมชนที่ประสบภัยแล้ง ว่าอยู่ในกรอบที่กำหนดจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ โดยจะดำเนินการตรวจสอบร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล โดยชุมชนจะต้องเสนอแผนการพัฒนาชุมชน หรือการใช้เงินเพื่อส่งเสริมอาชีพ จากนั้นจึงจะมีการพิจารณาคัดเลือกผู้ได้รับเงินชุมชนละไม่เกิน 1 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นเงินให้เปล่าแตกต่างจากเงินกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งจะเป็นการให้กู้แก่สมาชิก
หมายว่าเขาก็ต้องทำโครงการขึ้นมาว่าถ้าได้เงินไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรทำอะไรก็มีกรรมการกลั่นกรองในระดับตำบลอำเภอจังหวัดนะ
อืมค่ะ
เราจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีการ ใช้แรงงานในเป็นเกษตรกรในท้องถิ่นนะครับเกษตรกรได้รับความเดือดเริ่มตั้งแต่ว่าเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเสร็จแล้วก็ไปดูพื้นที่ที่ ให้เขาไปคุยกันว่าเขาต้องการอะไรในลักษณะชุมชนไม่ใช่ลักษณะส่วนบุคคล
สำหรับข่าวดีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งนี้ ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเตรียมเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบภายในเดือนธันวาคมนี้ และคาดว่าเม็ดเงินจะถึงมือผู้ประสบภัยแล้งได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ทีมข่าวเศรษฐกิจ ห้องข่าว NBT